คุณเกิดราศีธนูหรือลัคนาราศีธนูนี่คือวิดีโอที่คุณต้องดูเพราะวันที่ 29 มีนาคมปี 2568 ในเวลา 17:48 น.จะเกิดสุริยุปราคาบางส่วน ในกลุ่มดาวราศีมีนซึ่งเป็นจุดที่ 4 ของราศีธนู ปกติในการเกิดสุริยุปราคาเนี่ยก็จะมีผลกระทบนะฮะต่อมนุษย์นะฮะมีมหาฤาษีได้จดบันทึกไว้ว่าการเกิดสุริยุปราคาเนี่ย นะฮะมักจะทำให้เกิดแผ่นดินไหวน้ำท่วมคลื่นยักษ์นะฮะหรือภัยธรรมชาติต่างๆนะฮะเหตุการณ์เพลิงไหม้ไฟไหม้นะฮะดินน้ำลมไฟเนี่ยแปรปรวนผิดปกตินะครับเหตุการณ์รุนแรงนะฮะต่างๆอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่นี่เอามาดูเฉพาะดวงคุณ นะที่มีผลกระทบต่อดวงคุณนะฮะเพราะฉะนั้น ชาวราศีธนูเนี่ยนะครับสุริยคราสในวันที่ 29 มีนาคมเนี่ยนะฮะมันจะเป็นจุดเปลี่ยนนะฮะ ที่คุณเลี่ยงไม่ได้นะฮะ ถ้าคุณพร้อมเปลี่ยนแปลงเข้าสู่สิ่งที่ดีเนี่ยให้พิมพ์คำมงคลบวกๆใต้คลิปนี้พร้อมเปลี่ยนแปลงหลังการเกิดคราสในครั้งนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงของชีวิตการเกิดคราสในจุดที่ 4 มันเป็นเรือนของหัวใจเป็นเรือนของความรู้สึกภายในและรากเหง้านะฮะความเป็นบ้านหลักทรัพย์ครอบครัวนะและมันจะเปิดเงาที่คุณกลัวออกมาเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์คราสในราศีมีนในช่วงเย็นของวันที่ 29 มีนาคมเนี่ยนะฮะคือจะมีราหูจันทร์อาทิตย์นะฮะมันผสมผสานกันไปเกิดเป็นจุดตัดของแสงอารมณ์และเงากรรมสำหรับราศีธนูจะเกิด <coughs> จุดที่ 4 เนี่ยบางคนเนี่ยต้องระวังคนในครอบครัวเจ็บป่วยหรือบางคนต้องระวังคนอาจจะได้ซ่อมบ้านนะฮะซ่อมรถนะฮะบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถคือผลกระทบเนี่ยผมทายเนี่ยมีผลไปประมาณ 30 วันนะฮะ โดยประมาณนะนับจากช่วงนี้ไป ต้องระวังคนในครอบครัวเจ็บป่วยความมั่นคงในใจนะฮะอาจจะสั่นคลอนนะครับความสัมพันธ์นะกับคนในครอบครัวบางคนอาจจะมีปัญหานะครับเพราะนั้นเรือนที่4เนี่ยมันบอกให้คุณเนี่ยให้โฟกัสนึกถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวให้มากนะฮะให้ใส่ใจในรายละเอียดให้มากนะฮะในช่วงนี้ตามคัมภีร์โบราณเนี่ยนะฮะของมหาฤาษีปาราสระเคยกล่าวไว้ว่า เรือนภพพันธุเนี่ยเป็นประตูสู่อดีตชาตินะฮะผู้ใดที่ มีคาดเกิดที่นี่เนี่ยย่อมต้องกลับไปชำระบาดแผลในจิตคาดครั้งนี้จะเปิดความรู้สึกเก่าความทรงจำที่ฝังลึกนะฮะคุณอาจจะรู้สึกอ่อนไหวเหงาไม่ปลอดภัยในบ้านในครอบครัวหรือในตัวตน นะฮะบางครั้งอาจจะกลับไปเกี่ยวข้องกับบ้านเก่าดินแดนเก่าหรือเรื่องที่ยังค้างคาใจในครอบครัวนะฮะหรือต้องมีเรื่องให้ต้องนึกถึงคนในครอบครัวมากขึ้นนึกบางคนได้ซ่อมบ้านปรับปรุงที่อยู่อาศัยปรับปรุงบ้านนะฮะ ฉะนั้นคำทำนายแบบเจาะลึกนะฮะ ข้อ1เนี่ยนะฮะด้านจิตใจและความรู้สึกนะฮะ คุณอาจจะรู้สึกอยากอยู่คนเดียวหรือรู้สึกไม่เป็นที่ต้อนรับในสถานที่ที่เคยเป็น บ้านนะฮะ ภาวะอารมณ์ไม่มั่นคงผันผวนมีภาวะเศร้าลึกโดยไม่รู้สาเหตุเกิดขึ้นได้ เป็นช่วงที่จิตจะพาไปรื้อฟื้นความทรงจำในวัยเด็กนะฮะและอดีตที่เคยเก็บไว้นะฮะมานาน เพราะนั้นด้านครอบครัวและความสัมพันธ์นะฮะกับแม่หรือผู้หญิงในครอบครัวอาจเกิดการขัดแย้งหรือแม่หรือญาติผู้หญิงเจ็บป่วยหรือเงียบห่างหรือเจ็บป่วย หรือยุ่งยากหรืออึดอัดใจหรือเราต้องเอาใจไปผูกพันมากขึ้นบ้านอาจจะมีการซ่อมแซมหรือขายย้ายหรือการเปลี่ยนพลังงานบางอย่างการปรับปรุงที่อยู่อาศัยนะฮะ คนได้ซ่อมบ้านซ่อมรถบ้านเกิดรอยร้าวนะฮะรอยรั่วหรือพังนะฮะความลับในครอบครัวอาจถูกเปิดเผยคุณอาจคือในด้านการงานคุณอาจจะอยากทบทวนชีวิตมากกว่าลงมือทำงาน งานบางอย่างที่ดูมั่นคงอาจจะสั่นคลอนโดยเหตุที่มาจากครอบครัวหรือสุขภาพใจ นะมันเป็นช่วงเวลาที่ต้องเลือกระหว่างความรู้สึกมั่นคงกับความมั่งคั่งภายในภายนอกนะฮะ คือในช่วงนี้นะฮะเวลาเกิดค่าเนี่ยมันจะมีดาวอาทิตย์นะฮะกับดาวจันทร์ร่วมกันในเป็นดาว เป็นแล้วก็ดาวราหูเนี่ยต้องระวังมีปัญหากับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านด้วยนะฮะ บางคนได้เดินทางไกลกระทันหันนะฮะ มันอยากแปลอีกอย่างหนึ่งว่านะฮะ ค่าในจุดที่4เปรียบเสมือนการส่องแสงไฟเข้าไปในที่มืดนะฮะถ้ารากมีแผลเนี่ยต้องบอกว่าอย่างนี้นะคุณต้องยอมเจ็บเพื่อเยียวยาในช่วงนี้นะฮะ คือ มันจะมีเหตุการณ์ให้รู้สึกไม่มั่นคงไม่รู้จะอยู่ที่ไหนนะฮะหรือคิดอยากจะออกจากบ้าน หรือความฝันเกี่ยวกับอดีตความตายหรือผู้หญิงที่จากไปนะฮะมันอาจจะแปลอย่างนี้ก็ได้อาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นจากจิต นะฮะจะเกิดขึ้นได้ บางคนอาจจะแน่นหน้าอกนะฮะท้องแน่นหรือร้องไห้โดยไม่มีสาเหตุได้ในช่วงนี้นะฮะในช่วง1เดือนนับจากนี้นะ ช่วงนี้เนี่ยนะ ราศีธนูเนี่ยมันจะมีดาวอังคารเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่จุดมรณะเป็นดาวปุตตะต้องระวังลูกหลานบุตรบริวารเจ็บป่วยด้วยนะฮะโดยเฉพาะหลังวันที่1เมษาไป45วัน คือราศีธนูเนี่ยอาการเกิดค่าในจุดที่4เนี่ยบางคนรอโอนหลักทรัพย์รอจัดการเกี่ยวกับบ้านรอจัดการเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะจะมีความสำเร็จ แล้วก็ดวงคุณกำลังจะเปลี่ยนถ่ายจากจุดอริเข้าสู่จุดปัตตนิหมายถึงดาวประจำตัวเนี่ยนะฮะเข้าสู่จุดปัตตนิเนี่ยนะฮะนิติกรรมคู่จะดีขึ้นหลังการเกิดค่าไป40กว่าวันเนี่ยนะฮะ คือในช่วงวัน13พฤษภาเนี่ยดวงคุณจะเปลี่ยนเข้าสู่สิ่งที่ดีแล้วนะฮะใครที่มีอุปสรรคเยอะใครมีคดีความใครมีปัญหากับคนในครอบครัวใครที่มีอุปสรรคหรือมีเรื่องอึดอัดคับใจ ฟ้าใหม่มันกำลังจะมาหลังจากการเกิดคาดในครั้งนี้นะครับไป40กว่าวันโดยประมาณเพราะ13พฤษภาพฤหัสจะมะเร็งดวงชะตาได้นละเกณฑ์ นะฮะ มันจะทำให้บางคนมีโชคจากต่างเพศบางคนมีโชคจากหลักทรัพย์จากอสังหาริมทรัพย์ปีนี้ นะ ช่วงนี้เนี่ยนะครับให้ปล่อยพลังอารมณ์นะฮะคุณอาจจะเขียนจดหมายถึงแม่ถึงคนในครอบครัวหรือคนในอดีตที่ยังค้างคาใจนะฮะปล่อยอารมณ์ได้ดีนั่งสมาธิด้วยกำหนดพุทโธ เพื่อลดความคิดวนซ้ำ นะฮะไปเยี่ยมสถานที่หรือทำบุญเกี่ยวกับเด็กนะฮะช่วงนี้เหมาะให้อภัยในตัวเองที่ทำผิดพลาดในอดีตนะฮะ ในช่วงนี้นะครับราศีธนูเนี่ย ควรบริจาคให้กับผู้หญิงนะฮะหรือเด็กกำพร้าหรือแม่ลูกอ่อนนะฮะ ทำบุญล้างหนี้กรรมกับแม่กับญาตินะฮะฝ่ายแฟนฝ่ายเราก็ได้นะฮะบริจาคสิ่งของให้ผู้ยากไร้นะฮะเพื่อเปลี่ยนพลังกรรมให้กลายเป็นพลังใหม่นะฮะในช่วงนี้นะฮะมันเป็นจุดเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาแน่นอนนะครับเพราะว่า ดาวพฤหัสกำลังจะย้ายหลังการเกิดคาดไป40วันนี้นะครับเพราะนั้นดวงใครมีอุปสรรคเยอะๆเนี่ยฟ้าใหม่กำลังจะเข้ามาชีวิตมีโอกาสขยายตัวแน่นอนชาวราศีธนู แล้วก็ดาวพุธคุณเนี่ยนะฮะก็ร่วมกับดาวการเงินอยู่นะครับแล้วก็ดาวลาภะเป็นมหาอุดอยู่คือจะมีช่วงนี้หลังเกิดคาดไป40กว่าวันเนี่ยบางคนอาจจะมีโชคได้เกิดโชคถูกหวยมีโชคจากการเสี่ยงจากการลงทุนมีโชคจากความรักได้โชคจากต่างเพศ <coughs> ได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือจากต่างเพศ นะฮะก็เป็นไปได้ นะฮะอันนี้คือดวงชะตา ของท่านทางโหราศาสตร์พระเวทเนี่ยนะฮะยังมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า นะฮะ การเสริมพลังงานของราศีเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเสริมพลังงานของราศี ของคุณเนี่ยราศีธนูเนี่ย ได้โดยการเสริมผ่านเครื่องรางที่ปลุกเสกตามตำราโบราณนะฮะพุทธสิกขีนะครับนะรุ่นนี้เนี่ยผมมีเครื่องรางที่ปลุกเสกตามตำราโบราณนะฮะของโหราศาสตร์พระเวท ใช้องค์ความรู้นะฮะจากตำราของมหาฤาษีที่ท่านรจนาขึ้นมานะฮะเช่นตำราสุริยสิทธานตะใช้คำนวณตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้าเพื่อหาฤกษ์ในการปลุกเสกทำให้ได้เครื่องรางมงคลที่มีพลังงานนะและก็มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะฮะที่ไลน์มาบอกบางคนเป็นนักธุรกิจงานเข้าโปรเจกต์ใหญ่เข้าสินค้าค้างสต็อกนะฮะมีลูกค้ามาซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มีนะฮะบางคนก็ถูกหวยเฉียดล้านก็มีเป็นล้านนะฮะบางคนได้เงินเป็นล้านมีโชคนะฮะ โหราศาสตร์พระเวทเนี่ยมันเชื่อว่าแบบเป็นลักษณะของการหาตำแหน่งดวงดาวในการทำพิธีกรรมเพื่อเสริมพลังงานดวงดาวของเรานะผ่านเครื่องรางนะฮะเพราะนั้นพุทธสิกขีนะเครื่องรางเนี่ยนะคือพระพุทธเจ้าพระองค์แรกนะครับเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาลสร้างขึ้นมาตรงเนี้ยนะฮะคือในแต่ละนิกายในแต่ละสายแต่ละที่จะแตกต่างกันนะความเชื่อเรื่องพระพุทธเจ้าพระองค์แรกอย่างมหายานก็เรียกอีกชื่อหนึ่งเถรวาทก็เรียกอีกชื่อหนึ่งตามอภิปรัชญาก็เรียกอีกชื่อหนึ่งเช่นเป็นพุทธนิรันดร์อย่างเงี้ยเป็นพุทธที่ดำรงอยู่ตลอดกาลนะไม่มีเปลี่ยนแปลงนะฮะก็แล้วแต่สายนะอย่างสายกรรมฐานนะพระบางท่านบางรูปเลยนะฮะอาจจะเรียกว่าพุทธสิกขีที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้นพุทธสิกขีรุ่นนี้สร้างเป็นปางมหาจักรพรรดิเพื่อความสำเร็จทางโลกนะแล้วก็ทางธรรมตามมานะฮะเป็นเครื่องรางที่ไปปรับพลังงานของพื้นฐานราศีธนูคือพลังงานของดาวพฤหัสนะพลังงานแห่งความสำเร็จความรุ่งเรืองโชคลาภความสำเร็จอะไรเงี้ยนะฮะเพราะนั้นปลุกเสกเฉพาะราศีธนูเลยนะครับตามคัมภีร์สุริยะสิทธานตะโดยมหาฤาษีที่เชี่ยวชาญด้านพลังงานด้านดวงดาวเป็นกูรูด้านโหราศาสตร์ที่มีมากว่า 5,000 ปีนะฮะ อันนี้ก็มีประสบการณ์นะก็แล้วแต่ท่านก็ไปดูเอานะฮะนี่ก็เขาไลน์มาบอกเนี่ยเขาไปเลี่ยมคนนี้ไปเลี่ยมเขาส่งมาบอก แล้วเขาก็บอกว่าส่งลอตเตอรี่มา ให้ดูเขาถูกเลขท้าย2ตัวนะฮะได้ค่าเลี่ยมคืนแต่ เขาซื้อหวยเนี่ยเขามีอีกใบหนึ่งเขาเกือบถูกรางวัลที่1ผิดตัวหน้า3ใบคนนี้ก็บอกบูชาพุทธสิกขีมากับอาจารย์ถูกหวยบ่อยมากค่ะ คนนี้บอกมีโชค700,000 บาทไม่รู้ว่าโชคอะไรนะแต่เขาบอกว่าเงินเข้าบัญชี700,000เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าบูชาพุทธสิกขีมาค่ะมีโชค700,000 บาทตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีโชคใหญ่ขนาดนี้เลยศรัทธาพระองค์ท่านมากทำงานราชการไม่ได้ค้าขายถ้าเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีจะเป็นเงินกู้ยืมค่ะเพราะมีรายได้รายเดือนนะฮะ นี่ก็เป็นประสบการณ์นะนี่ บางท่านก็ไลน์มาบอกนะ บางคนเป็นนักธุรกิจอย่างเงี้ยออเดอร์เข้าโปรเจกต์เข้าอะไรเงี้ยก็มีหลายร้านเขาไลน์มาบอกเนี่ยคนที่บอกบูชาพุทธสิกขีมาดีขึ้นมากค่ะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็นี่ก็เป็นประสบการณ์เบื้องต้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นเครื่องรางเอาไว้พกติดตัวเอาไว้ตั้งบูชาก็ได้นะขนาดเท่าพระเครื่องทั่วไปนะก็มีตลับเนี่ยใส่ตลับแบบนี้ไปให้นะฮะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองทักข้อความหน้าช่องนะที่แอดมินนะครับ